ควรจะลงอีกนะครับวันสองวันเนี่ยนะฮะมันจะเป็นกราฟที่เข้มแข็งมากนะครับถ้าตัว body ของมันเนี่ยลงมาที่ประมาณ 80,000 นิดๆเนี่ยนะแต่หางของมันเนี่ยอยากให้มันแหย่วึบมาชั่วคราว ที่ประมาณ 77,000 กว่าเศษ 78,000 ก็ได้ 80,000 เนี่ยขอให้ทะลุลงมาชัดๆเถอะจะสวยมากเหตุที่ทาง ฝ่ายเทคนิคไม่เดือดร้อนเลยเชียร์ให้มันลงได้ซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อมันแดงตรงนี้เราก็ขายหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยสำคัญนะว่าราคาจะลงไปที่ไหน ไปยังไงต่างๆนานาสำคัญที่ว่าวินัยในการลงทุนต้องมี ตลาดที่โหดร้ายนะฮะมันยังขึ้นไม่ถึงพีคนะจนกว่าแมงเม่าจะเข้าไปจองยอดเขาแล้วมันยังไม่ขึ้นหรอกจนกว่าแมงเม่าจะขายทิ้งหมดที่เหวที่มันลงมาเนี่ยเห็นนะมันยังไม่มีลักษณะแมงเม่าแถวนี้แต่ถ้าอันนี้นะ ห้อยลงมาถึงเส้นล่างเนี่ยที่ 80,000 เนี่ย สักหน่อยสร้างฐานแถวนี้เมื่อนั้นเราจะเห็นแมงเม่าเข้าร้อยมันสร้างฐาน2อันเนี่ยลงมา2อัน
ค่ะ
ที่ประมาณ 80,000 นะครับแล้วค่อยเข้าเมื่อมันเขียวแล้วก็เลยคาดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
คุณลุงคะ 80,000 มาตามนัดนะคะ คุณลุงบอก 82,000 อันนี้บางช่วงก็หลุดลงไปต่ำกว่านั้นอีกนะคะ
ครับมันประมาณนะฮะประมาณคือจะเอาเป๊ะๆเลยไม่ได้ นะเอาเป็นว่าตอนที่มันอยู่แสนกว่าลุงก็บอกไปเจอที่ 80,000 ตอนนั้นใครไม่มีใครเชื่อหรอกนะครับมันจะลงขนาดนี้ มันก็ลงจริงๆคือทางด้าน เทคนิค ชาร์ตหนึ่งเนี่ยมันได้เปรียบตรงนี้มันสามารถที่จะ predict อะไรอะไรได้แม่นยำกว่าทาง fundamental เยอะ นะครับ เดี๋ยวเราแชร์จอไว้เผื่อจะดูอะไร นะครับ share screen โอเคผมคาไว้เผื่อจะดูอะไรที่แชร์ นะ
ได้เลยค่ะ ให้คุณลุงช่วยดูกราฟหน่อยค่ะ ลงมาถึงระดับนี้แล้วนะคะ ในชาร์ตเทคนิคเนี่ย บ่งบอกสัญญาณอะไรต่อไปคะคุณลุงคะ ลงได้อีกหรือเปล่า หรือว่าลงถึงเลเวลนี้จะเป็นยังไงต่อคะคุณลุง
ควรจะลงอีกนะครับวันสองวันเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นกราฟที่เข้มแข็งมากนะครับถ้าตัว body ของมันเนี่ยลงมาที่ประมาณ 80,000 นิดๆเนี่ยนะแต่หางของมันเนี่ยอยากให้มันแหย่วึบมาชั่วคราวที่ประมาณ 77,000 กว่าเศษ 78,000 ก็ได้แต่ชั่วคราวนะเป็นหางถึงแหย่วึบมาเพื่อให้แมงเม่าโดนเรียกมาจิงคอตกม้าตายกันหมดแล้วหลังจากนั้นถึงจะขึ้นนะครับก็ดูว่ามันจะลงมาลึกแค่ไหนถ้าลงมาลึกต่ำกว่า 80,000 ได้เนี่ยมันจะมีกำลังมากนะฮะแต่ถ้ามันลงไม่ลึกมันอยู่ที่ประมาณ 85,000 ตอนนี้นะฮะแถวนี้กำลังขึ้นมันจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เชียร์ให้ลงมา 80,000 เนี่ยขอให้ทะลุลงมาชัดๆเถอะจะสวยมากเหตุที่ทางฝ่ายเทคนิคไม่เดือดร้อนเลยเชียร์ให้มันลงได้ซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อมันแดงตรงนี้เราก็ขายหมดแล้วนะฮะแล้วตรงนี้ก็ถือ short มาตลอดลงอีกหน่อยนึงนะคอ short จะได้กำไรมากขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นมันก็ต่างจากการเทรดทั่วๆไปถ้าคนไม่มีระเบียบไม่มีวินัยไม่มีระบบก็กลัวกันโอ้ยลงแล้วฉันขาดทุนเยอะอะไรมันก็เป็นอย่างมันน่าสงสารนะแต่ถ้าเล่นตามระเบียบแล้วมันจะขาดทุนได้ยังไงก็มันแดงชัดๆนะก็คุณออกตั้งแต่แถวนี้มันจะมีอะไรขาดทุนล่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยสำคัญนะว่าราคาจะลงไปที่ไหนไปยังไงต่างๆนานาสำคัญที่ว่าวินัยในการลงทุนต้องมีนะครับอย่าส่งเดชเงินทองเป็นของหายากอย่าส่งเดชนะเวลาเสียเสียเงินจริงๆทั้งนั้นนะอย่าส่งเดชรักษาวินัยเอาไว้ถ้าไม่รู้อะไรเลยนะยังไม่เคยเรียนเลยอย่างน้อยดูเขียวแดงเอาไว้ก่อนแต่แนะนำว่ามีโอกาสก็ควรจะเรียนนะฮะแต่ว่าถ้าไม่รู้อะไรเลยอย่างน้อยดูเขียวแดงไว้ก่อนเนี่ยอย่างที่เห็นชัดๆเนี่ยมันแดงตรงนี้เราก็ไม่เสียหายเลยแถมบางคนที่เก่งๆก็ short ยังได้กำไรซะอีกนะครับนั้นก็เน้นเรื่องนี้ฮะส่วนเป้าหมายจะไปถึงตรงไหนจะแม่นไม่แม่นมันไม่ค่อยสำคัญนะเพราะว่าเทคนิคมันชี้ได้ที่ตัว Fibonacci ratio อยู่แล้วไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกครับถ้าวัดจากฐานนี้ขึ้นไปลงมาก็ 78.6 88.7 94.2 ปกติแล้วมันก็ลงมาในนี้ทุกทีอ่ะเรารู้ตรงนี้ตั้งแต่ตอนมันพีคเนี่ยพอพีคก็เริ่มลงมาเรารู้แล้วเป้าหมายอยู่ที่ 80,000 เห็นไหมวิชานี้ไม่ยากเทคนิคเนี่ยยากตรงที่ว่าทำยังไงจะรักษาระเบียบวินัยได้ ตอนนี้ลุงก็ฝึกเห็นไหมพวกลูกศิษย์พวกลูกหลานลูกหลานทั้งหลายอ่ะฝึกให้
ค่ะ
DCA Bitcoin วันละ108 บาท
ค่ะ ค่ะ
ขนาดเล็กๆแค่108บาทนี่ยังทำตามกันลำบากเลยเห็นไหม บางคนก็ลืมบางคนก็เกินมั่งบางคนก็ขอลงมากกว่ามั่งอะไรมั่ง
จริงค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าจะเอามากหรือเอาน้อยมันหมายความว่าเฮ้ยเธอรักษาวินัยเป็นไหม ชีวิตเธอเนี่ยมีวินัยสักเรื่องหนึ่งได้ไหม เรื่องอื่นๆเธอเลอะเทอะมา <laughs> นะฮะวินัยเนี่ยสำคัญนะครับแล้วถ้าฝึกได้ตอนนี้นะฮะพออายุมากขึ้นมากขึ้นแก่ตัวไปเรื่อยก็จะสบายเหมือนลุงอ่ะ
ค่ะ
สบายทำตามวินัยไป กำไรมันเห็นท่วมท้นอยู่ตลอดเวลาไม่เห็นต้องเดือดร้อนอะไรกับใครเลยนะครับเพราะตอนนี้เป็นช่วงซึ่งรักษาวินัยกันให้ดี ก็เราตั้งใจไว้ว่ามันน่าจะนะฮะเห็นที่ 80,000 อีกทีนึงตอนนี้ก็รอก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ช้อนซื้อเนี่ย ผิดวินัย โอเคอาจจะซื้อได้ต่ำมากเพราะช้อนซื้อ แต่จะทำให้เกิดนิสัยเสีย แล้วทีนี้จะไปเละเทะที่อื่นนะอีกมันคือไม่มีอนาคตเหลือเลยเพราะขาดวินัย เพราะฉะนั้นอย่าช้อนซื้อนะรอนะฮะรอให้มันลงมาถึงเป้าก่อนแล้วรอให้มันขึ้นพอเปลี่ยนเป็นเขียวนะฮะช้าหน่อยไม่เป็นไรเราทำตามวินัยเปลี่ยนเป็นเขียวปั๊บเราเข้าเต็มที่ไปเลย แต่ระหว่างทางก็อย่าลืม DCA 108 บาททุกวันอย่าลืม
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ทำตามไป แล้วพอสักปี2ปีอ่ะลุงจะชี้ให้เห็นว่าเหตุที่ให้ทำเนี่ยเพราะอะไรมันจะเห็นแพทเทิร์นแปลกๆโอเคครับบิตคอยน์ก็มีแค่นี้
ค่ะคุณลุง ค่ะแล้วที่คุณลุงบอกว่าถ้าเห็น80,000อีกทีนะคะจังหวะที่พอเห็นแล้วเนี่ยนะคะคือตาม Technical เนี่ยมันจะย่ำอยู่ตรงนี้หรือว่ามีโอกาสจะกลับขึ้นไปอีกคะคุณลุงคะ
มันยังไม่ขึ้นนะฮะจนกว่าแมงเม่าจะขายทิ้งให้หมด ตลาดที่โหดร้ายนะฮะ มันยังขึ้นไม่ถึงพีคนะจนกว่าแมงเม่าจะเข้าไปจองยอดเขา แล้วมันยังไม่ขึ้นหรอกจนกว่าแมงเม่าจะขายทิ้งหมดที่เหวลึก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรอแมงเม่าขายให้หมดก่อนแมงเม่าขายเห็นยังไงจะเห็นมี big black ลงมาเยอะเลย นะฮะ เหมือนกันขึ้นน่ะเนี่ยอย่างตอนขึ้นเป็นเล็กๆเล็กๆแพงเทียนเล็กๆอยู่ๆ big white พรวดขึ้นมาเลยก็แปลว่าใกล้จบแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะมัน big black พอสมควรแต่มันยังไม่ชัดเจน รอ big black ใหญ่ๆติดกันสักอันสองอัน แปลว่าแมงเม่าขายแล้ว แล้วหลังจากนั้นน่ะถึงจะขึ้น แล้วก็เลยคาดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับประมาณ มันกราฟเนี่ยตลาดเนี่ยมันโหดร้ายนะครับตลาดนี่ดูไม่ค่อยชัดแต่ต้องดูอย่างทองคำหรือหุ้นนี่จะชัดเดี๋ยวเราไปดูทองคำแป๊บหนึ่งแล้วกันจะให้ดูความโหดร้ายของตลาดเนี่ยทองคำ แหมมันขึ้นอย่างเดียวเอาดูเสร็จแล้วกันมีขึ้นมีลงมั่ง นะ เสร็จเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยนะดูนะฮะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็มีแท่งเทียนเนี่ย Open กับ Close เนี่ย ถ้า กำหนดค่า ATR มันก็ได้ค่อนข้างจะ average พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันแท่งเทียนใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วเปิด gap แล้วแท่งเทียนใหญ่ Big Black แล้วเปิด gap ตรงนี้นี่แหละแมงเม่าขายครับ เห็นไหมฮะเปิด gap Big Black นะเนี่ยแมงเม่าขายนะแล้วหลังจากแมงเม่าขายอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยแมงเม่าขาย หลังจากนั้นเรารู้ทันทีว่าตลาดจะสร้างฐานแถวแถวนี้ และจะขึ้น เนี่ยฮะพอเวลาผ่านไปเห็นไหมตลาดก็สร้างฐานตรงนี้ นะเราก็เริ่มขึ้น ถ้าสร้างฐาน double สองอันเนี่ยลงมาลึกเนี่ยก็จะขึ้นรุนแรงมาก แต่ถ้าสร้างฐานธรรมดาอย่างนี้นะเปลี่ยนเป็นเปิด gap แล้ว big white bullish มากเนี่ยนะ มันก็จะขึ้นไม่รุนแรงนักแต่ก็ขึ้นกำไรเยอะแยะอย่างตอนนี้ก็ขึ้นจากเท่าไหร่เนี่ยจาก 1,100 เนี่ยกว่าๆเนี่ยขึ้นไปเห็นไหมดูเขียวสิ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเราดูง่ายๆแค่นี้ดูแมงเม่า เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อน เป็นแมงเม่า คือฉันซื้อทีไรติดดอยทุกที ฉันขายทีไรขายหมูทุกทีโอ้โหคุณคบเอาไว้เลยคนอย่างเนี้ย แล้วเขาทำอะไรคุณทำตรงข้ามรวยเลย นะฮะนั่นแหละเขาเรียกพวกแมงเม่า คราวนี้พวกแมงเม่าเนี่ยดูพอมันขึ้นมาชาร์ตมันขึ้นไปเรื่อยเนี่ยขึ้นไปธรรมดาชาร์ตธรรมดาธรรมดาธรรมดานะพอ ขึ้นคือ peak ตรงนี้เห็นมันเริ่มเปิด gap peak ตรงนี้เริ่มเปิด gap เนี่ยเห็นเนี่ยแมงเม่าเริ่มขายอีกแล้วแถวเนี้ยพอมัน peak แล้วแมงเม่าเริ่มไม่ใช่ขายจะเริ่มเข้าซื้อเก็บยอดดอย แล้วพอแดงปั๊บแมงเม่าไม่ออกเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นพอแดงปั๊บไม่มีนะครับเดี๋ยวมันก็ลงต่อ งั้นตอนนี้เรารออะไร นะอันนี้เป็นของเซตนะเรา
ค่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่บิต
รอแมงเม่าตรงนี้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ที่เห็นเนี่ยคือ big black แล้วเปิด gap ตรงนี้ แล้ว doji ตรงนี้ นะฮะเป็นไปได้ว่าแมงเม่าเข้ามาแล้วที่เซต สร้างฐานซะหน่อยเตรียมจะขึ้นแล้ว คราวนี้เราย้อนไปดูเมื่อกี้เราดูที่บิตคอยกันใช่ไหม
ค่ะ
บิตคอยเนี่ย ตรงนี้ เนี่ยที่มันลงมาเนี่ยเห็นนะมันยังไม่มีลักษณะแมงเม่าแถวนี้ ยังไม่มีแต่ถ้าอันนี้นะ ห้อยลงมาถึงเส้นล่างเนี่ยที่ 80,000เนี่ย สักหน่อยสร้างฐานแถวนี้ เมื่อนั้นเราจะเห็นแมงเม่าเข้า นะฮะเพราะฉะนั้นในโลกของบิตคอยเนี่ยเมื่อแดงตรงนี้เราออกเราก็นั่งยิ้มไปเรื่อย
ค่ะ
เรารอ อย่าใจร้อนรอ
ค่ะ
ให้มันสร้างฐาน2อันเนี่ยลงมา2อัน ที่ประมาณ 80,000 นะครับแล้วค่อยเข้าเมื่อมันเขียว
ซึ่งเมื่อสักครู่คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งใช่ไหมคะ
น่าจะนะประมาณนะฮะ น่าจะ อันนี้ไม่มีอะไรบอกอะเพียงแต่จากประสบการณ์มันน่าจะเนี่ยไม่เกินสัปดาห์
ค่ะ
นะฮะ อาจจะวันสองวันด้วยซ้ำแต่วันนี้มันดันขึ้นนิดนึงเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ลงมาสักถึง
ค่ะ ค่ะ
80,000 เนี่ยก็โอเคละเตรียมขึ้นแล้ว
ค่ะแล้วมันถึงขั้นมี level อันตรายแบบสัญญาณไม่ดีไหมคะคุณลุงคือลงไปไกลมากกว่าที่ คิดเอาไว้คือหลุด 80,000 ลงไปเยอะเลยนะคะมันเป็นไปได้ไหมแล้วมันตรงไหนถึงเป็นจุดอันตรายคะคุณลุงคะ
ต้องดูภาพรวมใหญ่หน่อย นะฮะ อันนี้เราคิดว่าเป็นเวฟหนึ่ง นะครับเวฟหนึ่งคือมันมาจาก1 2 3 4 5รวมแล้วเป็น1พอเป็น
ค่ะ
1เนี่ย1ลง2มันจะลงประมาณ 80-90% ตรงนี้ สี่เหลี่ยมเนี่ย 78.6 88.7 94.2 ฉะนั้นเป้าหมายครั้งนี้เนี่ย1เนี่ยมันจะลงมาที่ประมาณ 25,000 น่ากลัวไหม
25,000
25,000 น่ากลัวไหมล่ะ
น่ากลัวมากค่ะ
บิตคอย น่ากลัวมากแต่1 2อันเนี้ยนะเวฟ1 2นะ1 2นี่มันเป็น1 2ของ next degree wave 3เราต้องดูว่า wave ใหญ่เป็น wave อะไร wave ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยมันเป็น1 2กำลังจะขึ้น3เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น1 2ย่อย1 2ใน next degree wave 3ในกรณีที่1 2ใน next degree wave 3เนี่ยมันมักจะลงแค่เนี้ย ประมาณ 50% 30 40 50% แถวๆเนี้ย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็น A แต่ไม่เป็น2 1เนี่ยลงมาเป็น A แล้วขึ้นไปเป็นที่เขาเรียกว่าเป็น strong B สูงกว่า1แล้วลงมาเป็น C นี่เป็นแพทเทิร์นมาตรฐานนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าช่วงนี้มันจะเป็นอะไร นะมันลงมาได้ถึง 25,000 ความเป็นไปได้มีแต่เนื่องจากมัน next degree wave 3มันไม่น่าจะเกิดขึ้น มันน่าจะเป็น running flat คือ 1 A B C running ไปน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นเป้าหมายความเป็นไปได้ที่ประมาณ 22,000 มี แต่เป็น black swan เป็นห่านดำ เพราะว่า 1 2 ของ
ค่ะ
next degree wave 3 ปกติมันไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่เราจะเอา 100% ไม่ได้เพราะว่า ห่านขาวเนี่ยไม่มีใครนึกว่ามีห่านดำก็ดันไปเจอที่ออสเตรเลียเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไปได้ที่มันจะลงมาถึง
ค่ะ
25,000 เพราะฉะนั้นวิธีการทำยังไงถ้าลงมาถึงแค่นี้แล้วขึ้นเราเข้าซื้อคราวนี้ล่ะน่าจะได้เห็น
ค่ะ
300,000 200,000 300,000 รอแถวนี้หน่อยเข้าซื้อแต่ถ้ามันลงมาข้างล่างถึงนี่ล่ะ
ค่ะ
ไม่ล่มจมพินาศหมดตัวกันเหรอ ใช่ไหมมันจะล่มจมได้ยังไงอะดูสิก็มันแดงตรงนี้ขายแล้วเนี่ย มันจะลงเท่าไหร่ก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวินัยเนี่ยสำคัญที่สุดเห็นยังฮะ
อืม ค่ะ
งั้นข้อหนึ่งคุณไม่เดือดร้อนเลยถ้ามันลงมาถึงเป้านี้หรือเป้านี้ไม่เดือดร้อนเลย รอเวลาไม่นานเดี๋ยวมันก็ขึ้น แต่ถ้าไม่มีวินัยเนี่ยยังถืออยู่ติดดอยอยู่เนี่ย คิดว่าตรงนี้จะเอาอยู่ถ้ามันลงมาอีกอะหัวใจวายอะไปเจอกันที่ 25,000 เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ไม่ค่อยสำคัญนะครับราคาเท่าไหร่ไปเมื่ออะไรสำคัญที่ว่า เฮ้ยคุณมีระบบไหม คุณทำตัวตามระเบียบตามวินัยได้ไหมถ้าทำได้จบครับไม่เดือดร้อนเลย เมื่อไม่เดือดร้อนเลยคุณก็สบายใจคุณก็ดูตรงนี้ไป1 2 next wave 3มันก็น่าจะลงมาตรงนี้ มันเข้าเป้าจริงๆเนี่ยที่ลุงเขาบอกไว้ 80,000 เข้าจริงๆเขาบอกอีกทีว่าย้ำ 80,000 อีกสักครั้งหนึ่งนะสวยก็รอดูอีกนิดนึงอีกไม่กี่วัน แล้วเมื่อมันขึ้นนะพอบอกให้ซื้อก็อย่าดื้อนะซื้อกัน รวยรวยด้วยกันเยอะๆ
ค่ะ
แต่อย่าใจร้อนบางคนเนี่ยมันจะ ดักซื้อก่อนเลยเก่งอ่ะ เก่ง
<chuckles>
อย่าเก่งนะเตือนไว้นะอย่าเก่งเพราะโอเคถ้าคุณดักซื้อคุณได้โลก็จริงแต่นิสัยคุณเสียหมดเลย
ค่ะ
แล้วนิสัยเสียอันนี้มันจะต่อไปในเรื่องอื่นๆด้วยในชีวิต พังหมดนะฮะ และรักษาวินัยไว้ให้ดีตรงนี้นะครับ
อืมวินัยสำคัญที่สุดนะคะคุณลุงค่ะแล้วถามเผื่อคือถ้าเกิดลงมาแดงๆจริงๆนะคะแล้วก็โอเคทำตามสัญญาด้วยทำตามสัญญาณด้วยก็คือไม่ได้ซื้อนะคะก็คือขายมาตั้งแต่แดงแรกแล้วนะคะแต่ว่าคือตรง 25,000 เนี่ยมันเป็นตรงที่จะกลับเข้ามาซื้อได้ไหมคะหรือณวันนั้นก็ต้องดูสัญญาณอีกทีว่าสัญญาณซื้อเนี่ยมันมีอยู่ตรงไหน 25,000 ก็ไม่ใช่จุดซื้อถ้าลงมาได้
เปลี่ยน mindset ก่อน เราไม่คิด wealth ของความมั่งคั่งของเราเป็นดอลลาร์ หรือเป็นบาท
ค่ะ
คิดเป็นบิตคอยน์ นะฮะมันกี่ดอลลาร์กี่บาทช่างมัน
ค่ะ
คุณดูสิคุณขายตรงนี้ ใช่ไหมที่ประมาณแสนกว่าๆนะฮะขายไปที่มันแดงเนี่ยแสนกว่าๆ สมมติขายไป1บิตคอยน์แสนกว่าๆ ถ้ามันลงมาเหลือ 25,000 นะฮะคุณซื้อคืนคุณได้4บิตคอยน์ ต้องคิดเป็นบิตคอยน์ฮะคุณ4บิตคอยน์เนี่ยเฮ้ยคุณเป็นมหาเศรษฐีนะทำเล่นไป4บิตคอยน์เนี่ยพอมันขึ้นอีกทีนี่เกิดเรื่องเลยนะเกิดเรื่องเลย งั้นถ้าเราออกจากเงินดอลลาร์ได้เราคิดเป็นบิตคอยน์หรือคิดเป็นทรอยออนซ์หรือคิดเป็นทองคำเป็น silver อะไรมันคิดง่ายกว่า อันนี้ที่วิธีคิดก็คือว่าขายไปตรงนี้1บิตคอยน์ ตอนนี้ถ้าซื้อคืนได้2บิตคอยน์แล้ว
ค่ะ
กำไรมหาศาลเลยเห็นไหมถ้าตอนนี้เราได้4บิตคอยน์ คิดเป็นบิตคอยน์นะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้เราก็ไม่เดือดร้อนเลยมันแดงอยู่แล้วก็ปล่อยมันไป
ค่ะลุง
มันเขียวเมื่อไหร่นะเราก็เข้า เขียวตรงนี้เราก็ได้2เขียวตรงนี้เราก็ได้3เขียวตรงนี้เราก็ได้4 ก็ขึ้นกับว่าโชคชะตาของเรา จะรวยธรรมดาหรือรวยมากหรือซุปเปอร์รวย แค่นั้นเอง นะฮะ
ค่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ